ใส่ช้อนสิลูก ใส่ช้อนใส่ช้อน ไม่ต้องใส่ช้อนอ่ะพี่น้องกำ ใส่ช้อนเหมือนเมื่อกี้อะลูก ถ้ากำมันได้ทีละน้อยๆพี่น้องใส่ช้อนเลยกว่า เก่งมาก อืม อืม นั่นแหละค่อยๆกินลูก ค่อยๆกิน ค่อยๆทำไป อืม ค่อยๆกิน อืมนั่นแหละค่อยๆกิน อืม กินไปเดี๋ยวเดินแล้วแม่เก็บเอง อืม อืม มากินข้าวมันไก่เองครับ อืมกินไป อืม ไม่ต้องสวดดุมไม่ใช่น้ำ อืม ใส่ช้อนด้วย อืม
เลือก
อืม เลอะไหม ค่อยๆกินลูกกินดีๆ จะหมดถาดไหมวันเนี้ย ไม่เอาซุปเลยเหรอ เฮ้ยไม่สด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 ทำดีๆลองทำดีๆลูก เออค่อยๆกินไป ไม่ต้องตามมานะ ไม่ต้องหอบมาอยู่คนนั้นแหละ ไปไป นั่นแหละของพี่มองกินอยู่ตรงเนี้ยเออไม่ต้องหอบตามแม่ไปแม่เอาข้าวไปให้ป้าป้าทำงานอยู่ ไปไว้ เอาไว้ ดูสภาพกินเองนะครับ <laughs> พื้นก็ต้องได้กินด้วยโอเคบาย <laughs> บาย